ขอต้อนรับสู่ Minecraft เอาชีวิตรอดของ koya นะครับ ก็อันนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งเริ่มต้นใหม่นะครับ หลังจากที่เราห่างหายกันไปค่อนข้างจะนานนะครับ คลิปล่าสุดเมื่อตอนไหนอะเดือนกว่าแล้วใช่ไหมน่าจะประมาณเดือนสองเดือนแล้วมั้งเดือนเดือนนึงนะครับ เดี๋ยวผม เช็คนะ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน สิ่งที่ทำให้ผมหายไปนะ ก็เพราะว่าผมน่ะ ติดธุระจริงๆ ผมติดธุระ ใช่ผมติดธุระครับ ใช่ใช่ใช่ติดธุระ อ่าได้โปรดเข้าใจกันด้วยผมติดธุระนะครับทุกคนก็ธุระหลายอย่างตอนนี้ก็เริ่มว่างแล้วผมเลยจะกลับ พอ Minecraft อัปเดตนะครับ ผมก็เลยเล่นแบบเดิมไม่ได้ แบบที่ผมเคยเล่นกับเพื่อนแล้วผมเพื่อนผมก็ ไม่ไม่ว่างนะครับ ตอนนี้เพื่อนผมไม่ว่างผมก็ต้องมาถ่ายคลิปคนเดียวเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเวลาตรงกัน ไม่ค่อยจะมีนะ สำหรับใครที่ฟังมาถึงตอนนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ถ้าใครกดแล้วอยากดูคลิปแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย ก็โอเคนะครับ เราเกิดมาในที่ดินแดนที่เรียกว่า ดูจุดกึ่งกลางระหว่าง น้ำแข็งกับเอ่อ ปกตินะครับ อืม เราเกิดมาที่ดีเลยนะครับเรื่องของการเล่น Minecraft นะก็คือ เราต้องมาตัดไม้นะครับ อันนี้ผมจะสอนผู้เล่นมือใหม่ไปด้วยนะครับ ใครที่แบบเพิ่งจะมาเล่น Minecraft แล้วผ่านมาเจอคลิปนี้ก็ ดูผมนิดนึงนะ เพราะว่าผมอาจจะสอนไม่มากก็น้อยนะครับ ให้พอเล่นได้นะ โอเคนะแล้วเราก็ตัดไม้ครับ อันนี้ก็แบบเบสิกนะครับ ก็ตัดสักต้นหนึ่งก่อน โอเค โอเค พอเราตัดไม้ได้สักต้นหนึ่งแล้วใช่ไหมเราก็จะเดินหาหิน ใครขี้เกียจเดินนะครับ อย่างเช่นผมนะ อ้าวสวัสดี นั่นมันคือซอมบี้นะครับ อย่าเข้าไปยุ่งช่วงต้นเกมนะ โอเค เราก็จะมาขุดลงข้างล่างนะครับใครขี้เกียจเดินหาถ้ำนะครับ ที่มันมีหิน เราก็ขุดลงไปนะครับ นี่นะ อันนี้ก็จะกลายเป็นหินแล้วนะ เราก็จะมาคราฟสิ่งที่เรียกว่าโต๊ะคราฟนะครับ หรือ crafting table นะครับ ไม่เป็นไร สำเนียงต้องเป๊ะหน่อยไม่รู้ว่าเป๊ะหรือเปล่า วิธีการพูดหรือน้ำเสียงผมอาจจะเปลี่ยนไป เยอะนะครับ เยอะก็ใช่ครับเยอะ วิธีการเล่นของผมอาจจะดูชิวๆนิดนึงพอดี ช่วงนี้ต้องทำอะไรให้มันดูชิวๆก่อน โอเค เราก็จะได้แบบสิ่งที่เรียกว่า pickaxe ไม้นะครับ หรือที่ขุดหินที่อยู่ระดับแค่มือ ก็จะทำการ ถ้าเป็นแบบคนเล่นทั่วไปก็ขุดหินไปเยอะๆเลยก็ได้ แต่สำหรับผมนะ ผมจะขุดหินแค่สามก้อนนะครับ เพื่อมาทำเป็น pickaxe หิน เพราะว่ามันได้ขุดเร็วขึ้นไง โอ้โห จีเนี่ย เราก็มาขุดได้เลยนะครับ ขุดตามปกติอันนี้แหละ ผมก็จะเอาสักประมาณยี่สิบสี่ก้อนนะครับ ช่วงคืนแรกนะ นี่เราก็จะขุด ขุดแต่ใครที่แบบไม่ได้แบบเป๊ะเวอร์อะไรขนาดนั้นก็เอายี่สิบก้อนสิบกว่าก้อนก็ว่าเดี๋ยวค่อยขุดแต่ผมเป๊ะเพื่อให้ผ่านคืนแรกที่ไม่ต้องขุดหินเพิ่มเลยนะ โอเค นี่นะครับผมก็จะได้ยี่สิบสี่ก้อน แล้วผมก็จะออกจากถ้ำแห่งนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมาคราฟสิ่งที่เรียกว่าขวานนะครับ stone axe นะ แล้วคราฟมา โอเค หลังจากนั้นเราก็จะตัดไม้เพิ่มอีกสามต้นนะครับ เพื่อผ่านคืนแรกนะ นี่คือการเล่น basic นะ แต่ถ้าใครอยากตัดเยอะกว่านั้น ผมก็ไม่ได้ว่านะ แต่ผมแบบแค่สามต้นก็พอแล้วนะครับ หลังจากขุดหินเสร็จนะ อันนี้คือแบบเทคนิคผมมันเชิงเทคนิคหรอกมันเป็นความเคยชินของผมนะครับ ผมเล่นอย่างนี้นะ ถ้าใครอยากผ่านคืนแรกไวๆก็ไปฆ่าแกะผ่านโคตรไว ใช่ครับ ไวมากนะ นี่เราเจอแกะแล้วหนึ่งตัวเราครับฆ่าไปเลยตอนนี้ ก็ผมก็ไม่น่าจะอยู่แถวนี้ด้วยนะครับ เพราะถามว่าอุดมสมบูรณ์ไหมอุดมสมบูรณ์แต่มีเจ้าโง่เนี่ย มันก็ไม่ใช่หรอกครับ ผมไม่ค่อยชอบที่แบบนี้ โอเค หลังจากนี้ผมก็เจอสัตว์ที่ไหน อุ้ยเออชอบไม้ โอเค การหาอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับการชีวิตคืนแรกๆถ้าเราไม่มีอาหารเราจะตายได้ อันนี้ผมไม่ได้ลง mod เสริมหรือ add-on เสริม ลงแค่ texture pack นะครับ ก็เป็น texture pack ตัวนี้ ตัวที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะ มันก็ถามว่ามันภาพสวยขึ้นไหม มันก็ดูน่ารักดีนะ ก็ดูแบบมีชีวิตชีวาดี แต่ใบไม้มันอาจจะดูแบบง่อยไปหน่อยอะดูแบบอ่อนแอ ดูกระจอกนะ นี่แกะ แกะก็ฆ่าไปนะครับ ฆ่าไปให้หมดเลย นี่นะ ผมก็จะไม่เก็บแกะไว้เลยนะ ไม่เก็บสัตว์ไว้เลยครับ ผมจะอยู่แถวนี้อยู่เลย เก็บออยมานิดนึง เจออะไรผมก็เก็บหมด อ๋อ จะมืดด้วยหรอ สงสัยใช้เวลาเปิดคลิปนานไปหน่อยนะ ไม่เป็นไร ถ้าเราแบบหาขนแกะยังไม่ได้ที่จะทำเตียงนอน เราก็มีวิธีหลบคืนแรกอย่างสบายๆครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะ แต่ตอนนี้ผมหาที่อะไรมันที่แบบเน้นสูง เอ้ย แกะอีกตัว เราต้องหาที่สูงๆอยู่นะครับ แต่มันไม่ต้องแบบสูงมากอะไรก็ได้ ก็ไม่ได้ make make sense อะไรขนาดนั้น ไม่ได้แบบเป๊ะอะไรขนาดนั้น ก็หาที่ที่เราจะไม่โดนล้อมไปด้วยป่า โดนล้อมไปด้วยเขา ก็แนะนำเป็นที่โล่งๆ หรือไม่ก็ที่สูงๆไว้ก่อนนะครับ ผม ณ ที่นี้ผมเห็นภูเขาลูกนี้ ผมก็จะขึ้นไปที่ภูเขาลูกนี้นะครับ เพราะที่สูงเราจะปลอดภัยกว่าที่ที่โดนล้อมด้วยด้วยเขา มันจะแคบ เราจะหนี monster ยาก แต่ถ้าใครคิดว่าตัวเองเก่ง คิดว่าตัวเองเจ๋ง ก็ craft ดาบมาสู้กับ monster ได้เลยนะครับ ส่วนผม ผมจะ play safe ไว้ก่อน แล้วมันขึ้นยังไงเนี่ยทำไมมันขึ้นยากจัง โอเค ค่อยๆขึ้นก็ได้ ไม่ยากไม่ยาก โอเค มาตรงนี้ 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 โอเค ตรงนี้เราก็ขึ้นมาได้ที่สูงแล้วนะ เออขึ้นมาถึงที่สูงแล้วนะ แต่ก็ยังมี monster แต่มันตัวนี้ไม่ตี จะไม่ตี หรือไม่ก็พระอาทิตย์ยังไม่ตกเลยไม่ตี แต่มอนสเกลข้างล่างก็อะไรเนี่ย อุ๊ย อุ๊ย ก็เข้ามา ก็เข้ามา ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว ตรงนั้นเหมือนจะมีเหมือง เหมือนเป็นเป็นเหมืองนะครับ เนี่ย เนี่ยตรงนี้ หลังจากที่เราแบบหาที่อยู่ได้สักนิดนึง แล้วก็น่าจะอยู่ตรงนี้เราจนถึงเช้า ไม่นะครับ แต่ถ้าเป็นผู้เล่นมือใหม่ ถ้าตรงไหนปลอดภัย จะแนะนำให้อยู่ตรงนั้นจนถึงเช้าเลย เป็นผู้เล่นมือใหม่นะ แต่ถ้าเป็นผู้เล่นที่เคยเล่น เคยผ่านประสบการณ์ยากลำบาก แล้ว ผมจะแนะนำให้ เดินไปเรื่อยๆครับ ใช่ เราจะไม่ปล่อยให้เวลามันสูญเปล่า ผมก็จะไม่ปล่อยเวลาให้สูญเปล่า เพราะว่าผมรู้ว่ายังไงผมก็คงไม่ตายหรอก มั้ง กับเลือดอีก หกหัวใจเนี่ย ไม่ตาย ไม่ตาย อาจจะมาเช็คเหมืองนิดหน่อย ถ้ามีเหล็กอยู่แบบแถวๆใกล้ๆ เหมืองใหญ่เลยนี่หว่า โอเค ตอนนี้เหลือห้าหัวใจครึ่งแล้ว ก็พยายาม save หัวใจไว้ก่อนช่วงต้นเกม และที่สำคัญช่วงต้นเกมถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องวิ่งนะครับ เดินเอาก็ได้นะ มันก็ได้เหมือนกันถ้าวิ่งมันจะเปลืองอาหาร โอเค ก็คิดซะว่าเราได้บล็อกแบบไม่ต้องขุด บล็อกดินก็ถือว่าจำเป็นนะครับ ในช่วงแรกๆก็เอาไว้ใช้สองตัวอะไรได้นะครับ ใช้ ทำอะไรก็ได้หลายอย่างครับ ทำสะพานข้ามแต่ละต้นไม้นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นป่า ตรงนี้ก็จะเป็นเหมืองอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะ เดินเดินไปเรื่อยๆครับ ครับ สี่หัวใจนะ สี่หัวใจไม่น่าจะโดนตัวอะไรบอกวัด จาก creeper ที่ ระเบิดผมแบบระยะเผาขน เดี๋ยวผม ถ้าผมเกลียดพวกสเกลอ่ะ มันถ้ามันเกิดเยอะๆ มัน มันเหมือนจะยิง combo กันนะ patch เนี้ย เรียกว่า patch เรียก เรียกว่า อ่า เวอร์ชันนี้นะ เราก็เดินมาได้สักพักนะครับผม ผมก็จะเห็น monster เยอะ เยอะมาก ผมก็จะเดินหนีเดี๋ยวผมจะเดินหาที่ปลอดภัยสักที่ก่อนนะผมอาจจะไปตรงนู้นนะครับโอเคเรามาถึงตรงที่เราว่าจะพักกันอยู่แต่เหมือนตรงนี้จะมี คนอยู่แล้วนะครับเราก็จะเดินหนีก่อน มันไม่ปลอดภัยนะครับไม่ปลอดภัยเลยจริงๆแต่แถวนี้ก็เหมาะกับการสร้างบ้านนะโล่งดีมากเลยเป็นที่สถานที่ที่เหมาะมากเลยครับผมจะสร้างบ้านแถวนี้ ผมอาจจะเดินสำรวจไปเรื่อยๆก่อนนะครับเดินสำรวจจนเช้าเลยก็ได้ creeper เจอเราแค่เดินหนี มันไม่น่ากลัวขนาดนั้นเพราะ creeper ก็ไม่ได้เดินเร็วกว่าเรา ใช่ เราแค่เดินหนีแบบง่ายๆนี่นะครับ creeper ก็ไม่ตาย ตรงนี้เป็นทะเล โอเค ถ้าผมแบบสอนอะไรผิดขัดใจคนที่เล่น Minecraft ก็ขอโทษด้วยนะผมก็แค่แนะนำการเล่นแบบแบบฉบับที่ผมเล่นนะ ฉบับที่ผมเล่นมันก็ผมคิดว่ามันหลายๆคนก็น่าจะทำตามได้นะครับ ขอแค่เราไม่กลัว monster มากเกินไป ที่ก็ไม่ได้เดินตามเร็ว ตามเราเร็วมากนะครับเราเดินเฉยๆก็เร็วกว่าพวกมัน เรามีตัวที่เร็วกว่าเราก็จะเป็นผีเด็ก ก็อีกตัวหนึ่งมันไม่ได้เดินเร็วกว่าเรา วัดตามเราทันนั่นก็คือ Enderman อย่าไปจ้องหน้ามัน มันไม่ตีเราถ้าเราไม่จ้องหน้าก็ พยายามแบบมองต่ำไว้นะ อย่าไปจ้องหน้ามันเด็ดขาดเราอาจจะตายได้ โอเคตรงนี้มีเหมืองเหมืองเป็นเหมืองใหญ่นะเหมืองใหญ่ อุ๊ย อือหือ เกือบตาย ผมเกือบตายอยู่ครับทุกคน โอ้ตรงนี้เป็น น้ำแข็งครับผมขึ้นไปข้างบนก่อน ผมเกลียดสเกลอ่ะ มันจะทำผมตายเลยนี่ เดี๋ยวผมวิ่งก่อนผมเจอแมงมุม แล้วเกมผมกระตุกไม่รู้เป็นไร แต่ตอนนี้ผมต้องวิ่งนะครับผมผมเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วเอาจริงๆผมเดินไม่ปลอดภัย แล้วผมขอเดินหาที่ปลอดภัยจริงๆครับ ผมว่าผมต้อง หาที่พักว่าเพราะสามหัวใจนี้มันมันมันเสี่ยงตาย โอ้ยเอ็นแมนจ้องหน้ามันนะครับ แมงมุมตัวอันตรายเลยตีผมตกได้เดินอ้อมมาเลย โอเคโอ้สเกลอีกแล้วสเกลมันยิงผมแรงนะครับก็ผมจะหลบ โอ้ creeper อีกแล้ว เดิน โอเค ผมคิดว่าตอนนี้ก็น่าจะประมาณตีสองก็ สักพักก็น่าจะเช้านะผมเดินสำรวจมาเพียงพอแล้วนะเฮ้ยผมเจอหมู่บ้านนะทุกคน หมู่บ้านอยู่ตรงนี้ป้อมโจรอยู่ตรงนี้ มัน make sense มากกับการที่เราเล่น Minecraft เจอ หมายถึงแบบเนี้ย เวอร์ชันอัปเดตมาเยอะแล้วก็ ก็ยังบั๊ก เราก็จะเดินไปที่หมู่บ้าน เพื่อไปขโมยของนะ อุ๊ย อันตรายนี่ แล้วทำไมมันอันตราย โอ้ย อันตราย อุ้ย นี่ป้อมโจร อุ้ย อันตราย ผมว่าผมขุดลงก่อน เพราะผมหิวมาก เดี๋ยวผมจะทำการ เผาอาหารกินนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง เพราะถ้าผมวิ่งไม่ได้นี่คือมันแย่มากเลย โอเค นี่คือการหลบภัยที่ผมจะแนะนำทุกคนนะครับ คือขุดลงแล้วก็ปิดรูไว้ข้างบน เรามีของแล้วก็มาทำอาหารอะไรอย่างนี้กินได้เลยนะครับ มันเป็นอะไรที่ดีมาก ผมจะแนะนำการเผาเบื้องต้นถ้าเราไม่มีถ่านนะ เราคราฟไม้แบบนี้มาสิบสองอันใช่ไหม เราจะเห็นไม้อันนี้ แล้วก็มาแปรรูป มันจะได้เป็น ยี่สิบสี่ เราก็ค่อยเอาไปเป็นเชื้อเพลิงนะครับ มันเป็นเชื้อเพลิงอย่างนี้ ไม่ใช่ไม้นี้ ไม้แป้นสแลบนะครับ นี่ มันเป็นเชื้อเพลิงที่ดีสำหรับต้นเกมเลยนะ ถ้าใครกลัวที่แคบๆก็ขยายหน่อยนิดนึง โอ้ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่หมู่บ้านนะ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่เช้าสดใสนะครับ เราก็จะเดินทางไป ที่หมู่บ้าน เราเจอโจรตรงนี้หนึ่งคน เอ้ย อันนั้นเป็นหมู่บ้านน้ำแข็งนะครับ ไม่ใช่หมู่บ้านน้ำแข็ง หมู่บ้านแบบเขตหิมะนะ มันเขตหิมะหรือเปล่า ไม่ใช่เขตหิมะดิ มันแค่อยู่ใกล้กับเขตหิมะ อืม ก็น่าสนใจ ตรงนี้ภูมิประเทศไม่ค่อยดีนะ แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ดี โจรมันจะบุกยากนะ หมู่บ้านแบบนี้ผมคิดว่าทุกอย่างน่าจะอุดมสมบูรณ์ดีนะครับ เนี่ยแครอทโตทุกอันเลย เราสามารถขุดออกไปหมดได้เลยนะครับ ที่เป็นหมู่บ้าน นะ ไม่ต้องกลัวว่าชาวบ้านมันจะไม่มีอะไรกินนะ เพราะว่ามันก็ไม่กิน แล้วมันก็ปลูกได้ด้วย มันสามารถปลูกคืนได้ แล้วก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากนะครับ เห็นไหมมันปลูกอยู่ โอเค มีโกเลมด้วยหมู่บ้านนี้แบบแข็งแกร่งนะครับ อุดมสมบูรณ์ ตรงนี้น่าจะมีนี่ไง คัตเตอร์สโตน ผมไม่ขอขโมยของอันนี้แล้วกัน มันเป็นสิ่งที่เขาได้ง่ายนะ นี่สิ่งที่เราจะขโมยกันนะครับ นี่คืออาหารชั้นเลิศของผู้เล่นที่ หมู่บ้านช่วงต้นเกม มันใช้ได้ยาวๆเลย ถ้าเราขโมยไปสักหนึ่งหมู่บ้าน นี่ มัน มันใช้ได้ยาวๆจริงนะ นี่นะครับทุกคน โอเค มันเป็นสิ่งที่ผมภูมิใจกับหมู่บ้านนี้ ถ้าหมู่บ้านไหนไม่มีกองฟางอย่างนี้ เป็นหมู่บ้านที่น่าจะไม่ค่อยดีนะครับ ไม่น่าจะแบบเรื่องอาหารอาจจะไม่ไม่อุดมสมบูรณ์ โอเค ผมจะขุดไปให้หมดเลยนะ เอ้ย ตรงนี้มีน้ำเหรอ เอาเป็นน้ำแข็ง นึกว่าน้ำ โอเค ก็ถือว่าดี หมู่บ้านนี้มีปราสาทด้วยนะครับ แสดงว่าหมู่บ้านนี้น่าจะมีของดีที่อยู่ตามเกาะนะครับ แต่หมู่บ้านนี้มีสิ่งที่ผมอยากได้นี่ ผมต้องการไอ้นี่นะครับ ข้างบนมีกล่องไหม ไม่น่าจะมีนะ มันอยู่เป็นหมู่บ้านอยู่เขตหนาว โอเค บ้านหลังนี้มีกล่องแน่นอนนะครับ เปิดกล่องนานนะครับ ช่วงแรกๆนะ เพราะว่า Minecraft เวอร์ชันพวกนี้มัน generate ของแบบดีนะครับ นี่เราก็ได้ของ โอเค ได้ emerald มาครับ ก็ถือว่าดีนะ มีหมี่ขั้วโลก โอเค แต่แต่บ้านอาจจะน้อยไปหน่อย น้อยไปเยอะเลย ยังไม่ใช่หมู่บ้านใหญ่ แต่ก็ไม่ใช่หมู่บ้านที่ โอเคของ นี่คือสิ่งที่ผมจะเอานะครับ เตียงหนึ่งอัน ถ้าตัวไหนไม่มีเตียงขอโทษขออภัยด้วยนะ อืม หมู่บ้านหลังนี้น่าจะมีแค่นี้นะครับ กล่องนี้ครับ ไม่ได้แย่มากนะครับ ก็จะกลับไปพื้นที่ที่ผมบอกว่าไอ้นี่นะ อืมหรือว่าผมจะเอาขนแกะ เอ้ย ฆ่าแกะดีกว่า แล้วผมก็จะเอาไอ้นี่ไปคืนชาวบ้านเตียง แล้วเราค่อยไปเจอกันตรงนู้นนะครับ ตรงที่ เฮ้ย โอเคนะครับทุกคน ระหว่างผมเดินทางบ้านผมก็เจอไม่ใช่ไก่นะ ผมเจอเหล็ก ผมเจอเหล็ก แต่ว่าหนึ่งผมขอข้าวไก่นี่นะครับ ผมเจอเหล็ก ก่อนที่จะกลับบ้านตรงนี้นะ เป็นเหล็กกับถ่านนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ช่วงต้นเกม ประมาณนิดหน่อยเพื่อทำโล่นะครับ โล่คือสิ่งที่เป็นอาวุธชั้นยอด เครื่องป้องกันชั้นดี มันไม่เชิงว่าอาวุธหรอก มันแค่เครื่องป้องกันที่รับ damage ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือเราจะไม่โดน damage เลยนะครับ จาก creeper หรือจากอะไรก็ตาม ถ้าเรามีโล่นะ ถ้าอะไร ถ้าใครมีเหล็กแค่ก้อนเดียว เราไม่รู้ว่าจะ craft อะไร ผมจะแนะนำให้โล่นะครับ โล่ผมจะดัดลิ้นทำไม ผมจะกระดกลิ้นทำไม โล่นะ ก็เป็นอุปกรณ์ที่ดีมาก ถ้าเราถือเรากดย่อนะครับ damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ กันแบ็คไว้ด้วยนะ ก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ได้นะ ถือว่าดีนะ โอเค เราก็มาถึงที่ที่เราสร้างบ้านกันนะครับ ฝั่งนี้นะ ผมจะสร้างจากอยู่ตรงกลาง ตรงนี้ ฝั่งนู้นนะ ตรงนี้ไม่น่าเหมาะ โอ้ แล้วผมจะโดดข้ามได้ไหม แล้วผม ผมรู้สึกว่าเกมกระตุกมากเลย ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ แต่เกมกระตุก แต่ตรงนี้ไม่กระตุกอะ เราจำไว้นะครับ ข้ามภูเขาลูกนี้ไปฝั่งนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะ โอเค เราจะมาตรงนี้ ก็เหมาะกับการสร้างบ้านดีนะ เหลือแค่ว่าผมจะเอาบ้านที่อยู่ระดับไหนนะ หมายถึงแบบระดับความสูงของบ้าน อืม ผมเอาระดับ ไม่รู้ว่าผมเอาตรงนี้เนี่ย ระดับนี้เนี่ย สูงกว่าน้ำหนึ่งบล็อกนะครับทุกคน โอเค แล้วก็มาวางสิ่งที่อุปกรณ์ของเรา ทำให้ ทำให้ทุกอย่างรู้ว่าตรงนี้มีคนอาศัย เราก็จะวางเตียงแล้วก็เซฟตรงนี้เลยนะครับ เป็นที่ จุดเกิดแล้วนะ นี่ เราได้เตียงมาแล้วนะครับ ถือว่าดี ถือว่าดี เดี๋ยวทำกล่องมานิดนึง ไว้แบบเก็บของตอนนี้นะ เพราะของรกตัวมาก ผมยังจะไม่สร้างบ้านนะ เพราะว่ายังไม่ได้เคลียร์พื้นที่อะไรเลยนะ พอแบบผ่านคืนแรกก็พอแล้วก็มีไม้เหลือนิดหน่อยนะ ตอนนี้เราก็จะมีแบบพวกยุกยิกอาหารไม่ต้องพูดถึงมันมีใช้ยาวๆครับ นี่เรามีอาหารใช้ยาวๆครับ นี่พวกเนื้อสัตว์อะไรก็มีเยอะนะ แล้วที่สำคัญเรามีแร่ถ่านนิดหน่อยพอคืนแรกได้นะ มีหิน มีเหล็ก มีขนไก่อีกหนึ่งอัน มีเมล็ดหญ้า มีหนังสัตว์ มีขนไก่ก็ว่าไปมีเนื้อ มีอ้อย นี่ มีเอเมอรัลด์ นี่ก็เป็นอาหาร อันนี้ก็เก็บไว้ อ่ะ เราเอาอ้อยมาปลูกดีกว่านะครับทุกคน ของเราก็เยอะอยู่นะ อ้อยอ่ะ ถ้าเรามีเรามาปลูกไว้ช่วงต้นๆเกมนะครับ ช่วงหลังเกมจะได้ไม่ลำบาก เก็บปลูกตรงนี้นะ สวัสดี อ่ะฮะ เดี๋ยวเคลียร์หญ้านิดนึง มันรกหูรกตา มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกนะครับทุกคน เคลียร์นิดนึงนะ เฮ้ยสวัสดีเจ้าไก่อ่ะ ผมให้อาหารพวกมันนิดนึง โอเค อ้าวสวัสดี มี เอ็น พี ซี มาเจอเรา มันไม่ใช่ เอ็น พี ซี นะมันคือ ไล่หรือพวกในจอนะ ดูดูดูพระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับทุกคน แล้วก็ที่ผมจะพูดต่อไปนี้ก็คือมันถึงเวลาที่ สมควรที่จะปิดคลิปนะก็ว่าแล้วก็ผ่านคืนแรกมาได้จนเข้าคืนที่สองเดี๋ยว ผมจะผ่านคืนที่สองให้ดูแบบรวดเร็วทันใจนะครับ นี่คืออันนี้คือ ผมจะสาธิตการที่เรามีขนแกะ เตียงในคืนแรกนะฮะ เราก็จะมานั่งดูพระอาทิตย์ตกแบบนี้นะครับก็เราก็จะเห็นพระอาทิตย์ว่ากำลังจะตกนะในท้องฟ้าเริ่มจะมืดขึ้นมืดขึ้นลงลงนะ แล้วกดนอนนะครับ นี่ครับ ใครมีเตียงช่วงช่วงต้นเกมนอนได้ก็นอนนะครับ ไม่ต้องไปอะไรมากมายครับ นี่ก็เช้าเลย นอนปุ๊บเช้าปั๊บมอนไม่เกิดดีไหมดี เชื่อผมมีเตียงจงนอนนะครับ ใช่ มันเป็นเรื่องที่ดีโอเคนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ อี พี แรกของผมหลายครั้ง <laughs> ผมจะพยายามทำ อี พี นี้ให้จบนะ อันนี้ผมพูดจริง ผมก็อยากจบแบบ เอาชีวิตรอดแบบปกติจบสักหนึ่งซีรีส์อยู่ แต่ ผมไม่ขออะไรมากนะ ขอให้ทุกคน กดไลค์ให้ผมคนละไลค์จนถึง ถ้ามียอดวิวทะลุร้อยวิวนะครับ จะทำคลิปอย่างรวดเร็วแล้วก็ลงอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ไม่ขออะไรมากขอร้อยวิวกับห้าไลค์ครับ ง่ายๆครับทุกคนช่วยแชร์กันหน่อย ช่วยดันกันหน่อยครับ ผม ขอบคุณทุกคนที่ยังดูช่องผมอยู่นะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาดู ขอฝากช่องนี้ไว้ให้ดู เครียดด้วยนะครับ หรือไม่ก็เครียดหนักหนักกว่าเดิม โอเค ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับใครกดเรียบร้อยแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า